โอเคได้ไหม ชิวข้างเดียวเนี่ย
ลูกโตนะ
แล้วยางก็เยอะด้วยยางไม่หมดแล้วเนี่ย
ไหนเทียบกับหน้าสิ
มันต้องหน้าใหญ่กว่าแล้วสิ
เอาเหรอแต่ลูกมันโตไง
อ่ะเอาไป เสร็จยัง
นั่นไง มะม่วงแก้วขมิ้น <laughs> เดี๋ยวลองเอาไปกินแบบห่ามๆดู
หนูชอบกินมะม่วง
จริงเหรอ นี่ยิ้มหรือยัง
เอาก็ยิ้มอยู่นี่ไงขันไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นในตอนต้นคลิปนะครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นที่ผมนำเมล็ดมันมาจากกรุงเทพมหานครครับซื้อมาจากรถเข็นแล้วพอกินเสร็จแล้วก็นำเมล็ดของมันมาปลูกเอาไว้ที่บ้านไร่สายทองประมาณ 3-4 ปีแล้วล่ะครับตอนนี้มันให้ผลผลิตแล้วแต่เหมือนว่ามันจะกลายพันธุ์แล้วก็ลูกโตมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เห็นผมตัดอยู่ตอนนี้คือต้นจามจุรีครับมันติดมากับขี้วัวมากับปุ๋ยหลังจากนั้นก็มาโตภายในสวนเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ครับเพื่อจะตัดเอาไม้ใบของมันก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยทีเดียว ส่วนนี้คือด้วงชนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันชื่อด้วงอะไรแต่ว่าสีสันของมันสดสวยมากๆเลยทีเดียวเวลาผมทำงานอยู่ภายในสวนนะครับทำสวนอยู่ผมก็มักจะเจอแมลงเจอสัตว์แปลกๆมากมายเลยล่ะครับระบบนิเวศค่อนข้างดีมากเพราะว่าเราใช้การทำเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกเมื่อเราทำเกษตรอินทรีย์นะครับผมก็จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเราก็ต้องลงทุนในการตัดหญ้านิดนึงนะครับแต่ว่าหญ้าเหล่านี้พอมันแห้งแล้วเราก็จะไม่เผาทิ้งแต่ว่าปล่อยให้มันย่อยสลายเน่าเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยครับ ดินของเราก็จะดีขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับก็ตัดหญ้าแล้วให้คุณแม่สามารถเดินรอบสวนได้สะดวกนะครับ ส่วนในช่วงนี้เดือนพฤษภาคมนะครับฝนเริ่มตกขึ้นมาเยอะมากขึ้นแล้วก็ลมก็พัดแรงมีนกน้อยนะครับรังนกหลายๆรังเนี่ยตกลงมาจากรังส่วนเจ้านกน้อยตัวนี้โดนแมวคาบมาด้วยนะครับมันบาดเจ็บอยู่ด้วยครับ จริงๆแล้วมีนกน้อยหลายตัวนะครับที่มันตกลงมาจากรังแล้วเราก็เลี้ยงแล้วมันก็รอดไปแต่อย่างเจ้านกตัวนี้มันบาดเจ็บอยู่ข้างในด้วยนะครับมีแผลอยู่ข้างในด้วยสังเกตดูขาข้างนึงนะครับมันจะเหยียดออกมาไม่สามารถหดได้พอสุดท้ายเราเลี้ยงมันได้ประมาณ 2-3 วันมันก็ป่วยแล้วก็ตายครับเนื่องจากว่าบาดเจ็บอยู่ภายในนั่นเองครับ อย่างในช่วงนี้นะครับเดือนพฤษภาคมมีฝนตกเยอะมากๆเลยน้ำในร่องสวนนะครับก็เลยเต็มอยู่ตลอดบัวก็กลับมางอกงามอีกครั้งหนึ่งส่วนที่บ้านไร่สายทองของเราถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งหรือฤดูไหนก็ตามนะครับจะมีน้ำไหลเรื่อยๆแบบนี้ล่ะครับ นี่แหละครับช่วงนี้ก็จะเขียวชอุ่มเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าเวลาทำเกษตรทำงานอยู่ภายในสวนก็มักจะเจอแมลงแปลกๆอย่างตัวนี้ก็เป็นหนอนที่สีสันสดใสสดสวยมากเลยนะครับมันกินก้านของต้นบอนสีของมันก็เป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับก้านบอนครับ ดูหน้าตาแปลกๆสวยไปอีกแบบเลยนะครับ นี่แหละครับพอเราไม่ทำเกษตรแบบเคมีนะครับแต่เราใช้เกษตรอินทรีย์สัตว์นานาชนิดแมลงหลากหลายกบเขียดงูแมลงทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็มีระบบนิเวศของมันอยู่กันได้แบบนี้แหละครับ ในช่วงนี้ต้นไม้แตกใบได้ดีแตกกิ่งก้านได้ดีผมก็จะต้องตัดแต่งกิ่งของต้นสักแบบนี้นะครับเราจะตัดกิ่งด้านข้างของมันออกเพื่อให้ต้นของมันตั้งตรงแล้วก็เจริญเติบโตอ้วนสมบูรณ์นั่นเองครับหากมันมีกิ่งด้านข้างเยอะมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้แย่งอาหารมันไปสร้าง การเจริญเติบโตนะครับบริเวณกิ่งแทนที่จะมาสร้างการเจริญเติบโตบริเวณลำต้นครับก็เลยจะต้องตัดกิ่งด้านข้างออกบ้างนั่นเองเพื่อให้ลำต้นของมันเจริญเติบโตได้ไวครับ คุณผู้ชมครับปกติผมจะทำสวนนะครับแข่งกับเวลาแล้วในช่วงนี้ก็จะต้องแข่งกับฝนด้วยนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตกกันมาเยอะส่วนในช่วงเวลาเย็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปนอนในกระท่อมที่สวนนะครับกลางวันเราทำงานกิจกรรมที่สวนแล้วกลับไปอาบน้ำกันที่บ้านแล้วก็จะกลับมานอนสวนแบบนี้ละครับคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าจะได้ยินเสียงกบเขียดเสียงนกเสียงอะไรแมลงสัตว์ต่างๆนะครับในช่วงเวลากลางคืนคล้ายกับย้อนไปในอดีตเลยนะครับในช่วงที่ว่าบ้านคนอยู่ห่างไกลกันเวลานอนก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมลงเสียงจิ้งหรีดแบบนี้นอนสบายแล้วคุณแม่ก็บอกว่าอากาศเย็นสบายลมโชย ทำให้นอนหลับได้สบายมากเลยครับ และอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับเจ้าหมาของผมเนี่ยทั้ง 3-4 ตัวมันก็จะมานอนเฝ้าหน้ากระท่อมด้วยนะครับ วนไปเวียนมาแล้วก็จะมานอนกันหน้ากระท่อมแบบนี้แหละครับเป็นเพื่อนกับคุณพ่อคุณแม่ครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่จะให้คุณผู้ชมได้มาชมว่ากิจวัตรประจำวันนะครับในแต่ละวันเราอยู่ที่บ้านไร่สายทองทำอะไรบ้างก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ